เขาเป็นใครไม่เคยจะรู้ เขามองดูช่างธรรมดา และคำบางคำที่เอ่ยออกมา นั้นแสนจะธรรมดา คำบางคำต้องการคำตอบ แต่คำบางคำยิ่งใหญ่กว่านั้น เพราะคำคำนี้ที่รอมาเนิ่นนาน ว่าสักวัน จะได้เจอ
งามเหลือเกินโอ้ยอดหญิงของพี่
แซวคนสวยอยู่ได้ แหมไม่เจียมบอดี้เลย
โอ้ ลืมผมหรือยังครับแฟน
โอ้โห เดี๋ยวนี้อย่างนี้เหรอ
อะไร
ร้องเพลงแซวสาวเหรอ
ทักทายอัธยาศัยดี
โอ้โหน่าเกลียดจริงๆ อย่างนี้น่าแซวไหม
แซวสิ
<laughs> แซวหมดเลย
แซวหมด
<laughs> พี่ร้องเพลงแซวอย่างเงี้ยพี่ร้องไม่ได้เรื่อง
เฮ้ย
จริงๆบะโมว่า
เดี๋ยวขอพี่โม้ก่อนได้ไหม ในละแวกนี้พี่ไม่มีใครแซวผู้หญิงเนี่ยเกินหน้าพี่เลยพี่จะเซียนเทพ
เดี๋ยวแป้นพาพี่ไปดีกว่าคนนี้ระดับปรมาจารย์
ปรมาจารย์
แซวอย่างนี้เลย
อีกละ
ไม่มีใครเทียบเทียม
แป้นเนี่ยคุยขี้คุยโม้
เฮ้ยแป้นไม่ได้คุยนะพี่แต่ละคนที่แป้นพาพี่ไปอะเจ๋งป่ะ
รู้จักเหรอ
<laughs> เจ๋งป่ะ
เฮ้ยอันนี้ไม่เชื่ออันนี้ไม่เชื่อปรมาจารย์
รู้จักดิ เอ้ยพี่ไปดูแล้วเดี๋ยวพี่จะรู้ว่าเขาแซวพี่ยังไงแล้วพี่จะ
ไม่เชื่อ มีคนกล้าแซวพี่เหรอไหนไปดูได้ไปได้
เหนียมเลย ไปเลยปะเดี๋ยวพาไปเดี๋ยวพาไปแต่พี่ต้องเดินแบบนี้ที่แป้นโดนแซวก่อน
ใครกล้าแซวพี่ใคร
เดิน
อย่างเงี้ยเหรอ
<laughs> ไปเลย
เขาเป็นใครไม่เคยจะรู้ เขามองดูช่างธรรมดา และคำบางคำที่เอ่ย
มาเร็ว
โอ้ย
ออก
มาสิ
สวัสดีจ้า
มาสิไหนบอกจะดวล
มาไงกัน
แม่ขวัญจิตสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะแป้นพา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่ไข่มาแม่มาหาแม่
อ๋อ เหรอคะ
คนเนี้ยเขาบอกว่าเขาอยากดวลกับแม่ค่ะ
อ้าวไปเอาปืนมาสิ
เอาปืนมาเลยนะแม่เนาะ
จะดวลอะไรดวลอะไร
ยิงให้ตายเลย
เปล่าผมจะมาชื่นชมบารมีโอ้ยสวัสดีครับแม่
แต่ บารมีเลยเหรอ
ชื่นชมมานานแล้วครับแม่
เหรอ
พามาพบตัวจริงซะเลยนี่แหละค่ะแม่เพลงพื้นบ้านขวัญจิตศรีประจันนะคะแม่เพลงที่ใครๆรู้จักกันเป็นอย่างดีอย่างแน่นอนค่ะและเป็นศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงเพลงพื้นบ้านอีแซวปี 2539 อีกด้วยค่ะ
แม่เห็นคนหล่อๆอย่างผมนี่แม่อยากแซวไหมครับ
อะไรล่ะคะ จะให้ร้อง
แม่แซวสักนิดนึง
แซวสักหน่อยได้ไหมคะแม่
แซวเหรอ
นิดเดียวนิดเดียวแบบแซวแบบหล่อๆนะแม่ดีๆนะดีๆ
ได้ จะมีใครบ้างหนอจะมาหล่อเท่าคุณไข่
โอ้โห
หน้าตาฉายไหล สงสัยจริงนี่นึกว่าฟิล์มรัตภูมิแม่จะกลุ่มเหมือนกัน
ขยายโอกาสสร้างอาชีพ สร้างอนาคตสู่ความมั่นคง โดยโครงการทำดีมีอาชีพ
เอ้ยเมื่ออะไร จะเกิดนอก็ต้องเกิดนะมาเตรียมใจ ไว้เถิดนะพระคุณท่านที่ใดมีไฟก็ต้องมีควันว่าใครเลยจะห้าม เขาฟังถ้าฝนจะตกฟ้าจะผ่าใครเล่าจะเอาฝา มือบังเอ อ วาย
ถ้าพูดถึงเพลงพื้นบ้านเพลงอีแซวเนี่ยนะคะ หลายคนก็ต้องรู้จักแม่ขวัญจิตศรีประจันคนนี้แหละค่ะ
ใช่ครับ
แต่ว่าลูกเด็กเล็กๆลูกเด็กแดงๆเนี่ยนะคะหรือแม้กระทั่งรุ่นอย่างเรานะพี่ไข่นะก็อาจจะแบบเหมือนไม่ค่อยจะรู้จักกันแล้วเพราะว่าจะหลง
ครับ แต่พี่รู้จักแม่ขวัญจิตนะ
พี่รู้จักแต่ว่าลูกเด็กเล็กแดงนะอาจจะไม่ค่อยรู้จักเพราะว่าจะหลงหลงลืมลืมแล้วก็จะไม่ค่อยรู้จักเพลงอีแซวกันแล้วล่ะ
ครับครับครับ ใช่ครับ
เนาะแล้วก็แม่ขวัญจิตเนี่ยนะคะเกือบจะไม่ได้มาเล่นเพลงอีแซวเป็นที่โด่งดังให้พวกเราได้รู้จักจนถึงทุกวันนี้นะพี่อยากรู้ไหมเพราะอะไรพี่ต้องถามประวัติแม่ขวัญจิตใช่ไหมคะแม่
ครับ โอ้โหครับ
ใช่ค่ะ
ครับ
แม่ขวัญจิตเกือบจะไม่ได้มาเล่นเพลงอีแซวจนเป็นที่โด่งดังจนถึงทุกวันนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ ถ้าเราไม่ดื้อไม่ตื้อเนี่ยก็คงไม่มีโอกาสเพราะครูเขาไม่รับ
เพราะว่า
เพราะอะไรถึงไม่รับครับ
ครู
มารู้ตอนหลังตอนที่ครูจะจากไปเนี่ยก็ถามว่าทำไมตอนขอสมัครมาร้องด้วยไม่รับครูก็บอกว่ากูว่ามึงมันจะขายไม่ออก
โอ้ทำไมอะคะแม่
กู จริงๆแล้วก็ครูอาจจะกลัวเตี่ยก็ได้เตี่ยฉันนะเพราะว่าเตี่ยไม่ชอบไงไม่ได้เรียนก็ตามมาเพราะแม่มีข้ออ้างแม่ก็บอกว่าเดี๋ยวจะไปดัดผมให้แม่ครูแม่บัวพันธ์นั่นนะเพราะแม่เรียนเสริมสวยมาแล้วพอเขารู้ว่าแม่ดัดผมได้เนี่ยเขาก็มาเราก็มีรายได้ตรงนั้นส่วนหนึ่งแต่ว่าหูก็ฟังตลอด
ค่ะ อ๋อ ค่ะ อืม
แต่เจตนาจริงๆของแม่คือจะไปลักจำเอาใช่ไหมครับ
ก็อยากได้อยากร้องอะนะแต่ว่าเขาไม่เอานี่มันก็เลยต้องหาเรื่องอื่นอะไรอย่างเงี้ยก็ช่วยเขางานบ้านแล้วก็อะไรก็ทำมันแหละคือเขาขอให้ได้อยู่ตรงนั้นอะไรเงี้ยแล้วพอดีลูกของแม่บัวผันเนี่ยเขารำสวยแต่ว่าเขาไม่เล่นแล้ว
อืม อืม อืม
เขาก็เลยบอกว่าถ้าอยากรำเขาก็สอนให้จนมาเขามีกฐินหรือผ้าป่าอะไรมาที่วัดถั่วใกล้บ้านที่เราเรียนอยู่
ค่ะ
แล้วก็แม่บัวผันก็ไม่ค่อยจะสบายวันนั้นก็บอกว่าเอ้าคนก็น้อยก็ให้เกลียวมัน ร้องซะหน่อยหนึ่งก็ยังได้ค่าเวลาอะไรเขาก็เลยโอเคให้ร้อง
ตอนนั้นครูสวัยก็
แสดงว่าครูเริ่มเห็นใช่ไหมคะเห็นแววใช่ไหมคะ
เห็นใช่เปลี่ยนไปเลยครูสวัยเปลี่ยนไปเลยอยากให้แม่ร้องอยู่เลยใช่ไหมฮะ
ก็ให้ร้องแล้วแกแต่งให้แล้วแกบอกว่างานหน้าต้องได้นะแล้วก็ระหว่างวันที่แม่เริ่มร้องวันแรกอ่ะเป็น เหมือนว่าคนอื่นนะครูเพลงอื่นๆเขาเข้ามาช่วยงานนี้ด้วยก็หลายคนแม่ก็ฝากตัวเขาหมดฝากตัวว่าอยากร้องนะแต่ไม่ได้เล่าให้ฟังว่าครูไม่ให้ร้อง แล้วเขาก็บอกอยากได้อะไรก็บอกแม่มาแต่งเป็นเรื่องเป็นราวก็ตอนอยู่กรุงเทพแล้วที่ว่าจะต้องแต่งให้พวกที่เข้ามาเรียนกับเรา มีเด็กนักศึกษามาขอเรียน ก็ ต้องแต่งให้เขาหน่อยว่าเขาจะเลคเชอร์กันคนนั้นขี้เกียจคนนี้อะไรเราก็เขียนให้เขาแต่ว่ามันก็ตามภาษาในช่วงนั้นแม่ไม่ค่อยเข้าใจกลอนเท่าไหร่ถ้าจะมาเทียบกับปัจจุบันนี้ไม่ใช่แหละตรงนั้น
อืม
ไม่ถูกต้องเท่าไหร่
ครับ
คือตอนหลังๆนี้มันก็ฟังกลอนเยอะแล้วก็ได้มารู้จักกับครูหวังเต๊ะ
อืม
ครูเขาก็จะบอกวิธีการว่าต้องสัมผัสที่ถูกต้องต้องสัมผัสยังไงยังไงยังไง
อืม
โอ้ก็ยาก
คุณแม่เขาบอกว่า คนที่จะเล่นร้องเพลงอีแซวได้นี่ต้องแบบไหวพริบปฏิภาณดีด้วยใช่ไหมคนทื่อๆอย่างนี้จะร้องได้ไหม
ต้องยอมรับว่าต้องมีอย่างนั้นถ้าหากว่าปฏิภาณไหวพริบไม่ดีเนี่ยมันก็จะอยู่กับที่เขาให้ไว้เท่าไหร่มันก็เท่านั้น
แม่ขาอยากจะไปดูรอบๆบ้านแม่หน่อย
ได
มีประวัติมีเกียรติบัตรเกียรติยศอะไรตรงไหนบ้างที่แม่ผ่านมาเยอะแยะ
้
ไปดูกันครับแม่ครับเกียรติประวัติครับเชิญครับแม่ครับ
ไป จะเชิญค่ะ
คนบางคนต้องมองข้างใน มีดวงปัญญาซ่อนอยู่ในนั้น
นี่เป็นพวกเกียรติประวัตินะเดี๋ยวเราจะไปดูพวกแก้วแหวนเงินทองแม่ที่สะสมมาทั้งหมด
และสิ่ง
เอายังอยู่ในโอ่งอะนะ
เพชรเพิดอะไร อ๋อแล้วไปดูโอ่งกันแม่ไป
คิดว่าเดี๋ยวจะไปดูลูกสาวแม่
โอ้ลูกสาวแม่เดี๋ยวดูทีหลัง
จะได้เจอ
เสน่ห์ของศิลปินต้อง1สัจจะ2เวลา3เพียรพยายามหาคำใหม่ๆหาเรื่องราวใหม่ๆให้ทันยุคทันสมัยอันนี้เป็นเสน่ห์ค่ะ
แฟนๆที่เคารพเรามาพบกันแล้ว ฟังเพลงน้อยเซลร้องให้แซ่บเข้าใส่ว่าขวัญจิตมาแล้วเพลงอีแซวสุพรรณ แล้วสุพรรณกลัวจะไม่หวานมันเหมือนเพลงสมัยใหม่ๆตั้งแต่ดิเนี่ยตะโกก็มาระบาดบางกอกตั้งแต่ดิเนี่ย
หยุดหยุดก่อน
โก้เขามาระบาดอะไร
หยุดก่อน
เดี๋ยว
กะดังคนเดียวเลยใช่ไหมเนี่ยโอ้โหดูตั้งใจมากหน้าไงให้เลิศเลยไม่เดี๋ยวฉันจะอยู่อย่างงี้ไงนี่จะเอาไม้ให้
เอาไม้ให้
ร้องต่อกันเลย
วันนี้ดิฉันร้องก่อนขอกล่าวเป็นกลอนสดุดี สดุดีด้วยสัจจะ
วจีให้ท่านที่นี่เห็นแจ้
โปรดสดับรับฟังถ้าผิดพลั้งขออภัย
ง มีความอัดอั้นตันใจดิฉันจึงใครขอแถล
ดิฉันจะขอ
ง
อ้าวรำไปเลย
แจ้งข่าวเรื่องเพลงของเราให้ชัดๆ
ดิฉันไม่ค่อยสันทัดก็เริ่มหัดแสดง
เมื่อแรกประเดิมเริ่มหัดก็รู้ประวัติ
แม่คะ แล้วเพลงอีแซวเนี่ยเขาส่วนใหญ่เล่นในเทศกาลไหนบ้างคะแม่
ถ้าเมื่อก่อนนี้ก็บอกว่าจะเป็นเทศกาลตรุษสงกรานต์นะแล้วก็จะงานบวชงานบุญต่างๆแต่ ยุคปัจจุบันนี้มันทุกงานแล้วมันเป็นมหรสพไปชิ้นหนึ่งแล้ว
เพลงพื้นบ้านเนี่ยเนาะแม่มีหลายแบบใช่ไหมคะไม่ใช่แค่เพลงอีแซวใช่ไหมคะ
ก็มีเยอะ แม่บัวผันบอกว่าทั้งหมดมัน70กว่าอย่างแต่ว่าแม่เนี่ยจะเรียนเอาไว้5อย่างแล้วก็ไปจำลำตัดมาอีกอย่างก็เป็น6อย่างแม่
มันมีอะไรบ้างครับแม่ไหนลองแม่ลอง
ที่แม่เรียนอยู่ก็มีเพลงอีเซลเพลงชอย
ครับ อีแซล ชอย
เพลงเรือ
เรือ
เพลงเกี่ยวข้าวเพลงพวงมาลัยแต่ลำตัดเนี่ยก็ไปขออาจารย์หวังเตะ
อืม อืม อืมอืม
ขอเรียนมาอะไรเงี้ยนะ
อืม อืม
เอามาประกอบด้วย
ทีนี้อยากจะถามความแตกต่างนะแต่ว่าอยากให้แม่ลองสาธิตอีแซลให้ฟังสักท่อนหนึ่งก่อน
วันนี้ลูกไข่คนเท ลืมเอาเปมาด้วย
เอามาเอามาแม่
เดี๋ยวจะเสียเอกลักษณ์
อ่ะต่อ
แล้วลูกแป้นคนสวยก็มาด้วยที่นี่อยู่บนบ้านแม่ขวัญจิตวันนี้ต้องฟิตกันให้สนุกมานั่งอยู่หน้ามุกเพราะข้างในไม่ดีและใครจะหล่อเกินลูกไข่ไม่มีใครเทียมทัน แล้วเทียมทันน่าจะเป็นลูกเขยอีฉันอยู่ที่สุพรรณบุรีเห็นไหมสระอีสระอี
แล้วอย่างกลอนเมื่อสักครู่นี้นะครับถ้าเราร้องเป็นลำตัดเนี่ยมันได้ไหมครับ
ก็ได้ อะไรล่ะวันนี้ลูกไข่คนเทลืมเอาเป้มาด้วยและลูกแตนคนสวยก็มาด้วยวันนี้อันนี้ลำตัดไม่มีจังหวะ
อะไรล่ะ
ลำตัดจะมีจังหวะแต่ตอนลูกคู่เอาวันนี้ลูกไข่คนเทลืมเอาเป้มาด้วยวันนี้จะร้องกันให้สนุกที่หน้ามุกบ้านแม่ขวัญจิตข้างในมันเลอะเอาไปนิดอย่าหาว่าผิดเลยน้องพี่อะไรเงี้ยแล้วเวลาจะลงก็เหมือนกันแหมคุณไข่รูปหล่อจังเลยฮะอยากให้เป็นลูกเขยของแม่ขวัญแต่กลัวว่าลูกไข่จะรอนานลูกฉันเพิ่งประมาณ2 ปี ร้องลำตัดได้
จึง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 อย่างเงี้ย ครับ
คู่ก็รับไป
แม่ขอชอยหน่อยนะครับชอยก่อนเมื่อกี้
เพลงชอยก็ยากอีกแบบหนึ่งตรงที่ว่าผู้ชายกับผู้หญิงเนี่ยจะร้องใกล้เคียงกันแต่เพี้ยนกันนิดหนึ่ง ของผู้ชายนะเอิงเออเออเอิงเอยวันนี้ลูกไข่คนเทลืมเอาเป้มาด้วยถ้าลูกเป็นคนสวยมาด้วยในวันนี้แม่ไข่หล่อจังเลยให้เป็นลูกเขยแม่ขวัญแต่ลูกฉันเพิ่งประมาณ2 ปี ของผู้หญิงอันเนื้อเดียวกันเนี่ยรับก็เดียวกันแต่ทำนองแตกต่างต้องตั้งใจฟังหน่อยนะเมื่อกี้แข็งแข็งตอนนี้จะอ่อนเอ้ย วันนี้ลูกไข่คนเท่ไม่ได้เอาเป้มาด้วยและลูกเป็นคนสวยมาด้วยในวันนี้ลูกไข่หล่อจังเลยจะให้เป็นลูกเขยแม่ขวัญขอโทษลูกฉันเพิ่ง2 ปีแตกต่างไหม
แตกต่าง
ไอ้นุ่น2 ปี2 ปีแต่รับแล้วเหมือนกันเอชา
อื มแต่ที่
เพลงเรือเหรอคะแม่
เพลงเรือ
เพลงเรือก็เพลงเรือจะเหมือนกันทั้งหญิงชายแล้วก็รับห้าหายเออเออเออ ลูกไข่คนเท่ลืมเอาเป มาด้วยลูกเป็นคนสวย ห้า
อ่า
เอาแต่ว่าถ้าต้องรับให้เป็นด้วยห้าคนสวยห้าแล้วแม่จะร้องทับคำว่าหายจะรับดีไหมนะหน้าตาอย่างนี้ว่ากลัวเมียจะมี แล้วเอ่ยแล้วลูกคู่จะรับเอ่ยเมียจะมีเอ่ยแล้วเอ่ยจะรับดีไหมนะหน้าตาอย่างนี้ละไหมนะไหมนะหน้าตาอย่างนี้ว่ากลัวเมียจะมีกลัวเมียจะมีแล้วจะมีแล้วเอ่ยฮ่า ให้เชียบเชียบเราก็ถึงจะขึ้นต่อ
อืม
แม่ขวัญ แล้วต้นกำเนิดของเพลงพื้นบ้านเนี่ยมันมาจากไหนคะแม่
มันก็มีแต่เล่าต่อกันปากต่อปากคนต่อคนมานะไม่มีหลักฐานเป็นลายลักษณ์อักษรเขาก็บอกว่าเขาร้องเล่นกันตามบ้านน่ะไม่มีเป็นคณะไม่มีเป็นอะไรแล้วก็อยากจะร้องเรื่องอะไรเขาก็จะใส่มาเรื่องเกี่ยวข้าวเรื่องนาเรื่องวัวควายอะไรอย่างเงี้ย
แม่ว่ามันมาจากที่เดียวกันไหมเพราะผมสังเกตแล้วมันคล้ายๆกันหมดเลย
มันน่าจะนะเพราะว่าสังเกตแล้วจากเพลงพื้นเมืองของพวกเราแล้วก็ถ้อยคำเพลงโคราชถ้อยคำของเพลงกาดครูของมโนรามันมีมาเกี่ยวกับว่าพระพุทธที่ล้ำพระธรรมที่เลิศพระสงฆ์องค์ประเสริฐผู้เป็นต้นวิเศษให้ทะลุปุโปร่งบนองค์พระเมตรเอ๋ยไตรมันมี ดังนั้นคิดว่าอาจจะมีอยู่จุดหนึ่งจุดใดแล้วก็มันแตกกระจายไปโดยที่ว่าอาจจะไปมีครอบครัวที่อื่นอะไรแล้วก็ คนรักสนุกกันนะ
วันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณ รายการปราชญ์เดินดิน ที่มาถึงถิ่น มาหาพวกเรามากมายนี่ดนดนดน
เอาสักเข้าจังหวะเลยนะ ว่าปราชญ์เดินดินนี่เล่าออกช่องเก้าเป็นกลางวันตอนกลางคืนเขาเบียดรายการมาอยู่กลางวันรู้ไหม ทำไมอ่ะ เขาเปลี่ยนไงเขาเปลี่ยน เขาเปลี่ยน คุณค่าของศิลปินพื้นบ้าน พวกเราเองเราเห็นว่ามันมีคุณค่าแต่คนอื่นจะเห็นไหมแต่คิดว่าคุณค่าเนี่ยถ้าเรารักษาเราดูแลเนี่ยนะก็ทำประโยชน์ได้เยอะนอกจากให้ความบันเทิงและสาระก็ยังมีแล้วก็ฝึกสติปัญญาของแต่ละคนที่ลงมาปฏิบัติหรือผู้ที่ไม่ปฏิบัติก็ยังมาทึ่งกับสติปัญญาของพวกเราป.4
เฉลยคำถามสัปดาห์ที่แล้วที่ถามว่าชาวสวนทุเรียนนนท์ปลูกต้นทองหลางไว้ใช้ประโยชน์อะไร คำตอบที่ถูกต้องคือข้อ 1 เป็นปุ๋ยบำรุงดิน และนี่คือรายชื่อผู้โชคดีทั้ง 10 ท่านครับ
ช่วงปราดเปรื่องเรื่องเกษตรกับ DTAC สนับสนุนโดยดอกจัน1677ทางด่วนข้อมูลการเกษตรจากโครงการทำดีทุกวัน DTAC
สัปดาห์นี้นะครับเรายังอยู่กับคุณป้าสวัยทัศนียเวชครับเจ้าแม่ทุเรียนแห่งนนทบุรีนะครับเกษตรกรดีเด่นเก่งมากๆเรื่องทุเรียนนะครับคุณป้าครับยังมีอะไรอยากจะเผยเคล็ดลับออกมาอีกไหมครับ
มีถ้า ไอ้หนูอยากรู้เดี๋ยวป้าจะพาไปดู
ป้าครับป้าจะพาผมมาดูเทคนิคอะไรอีกครับ
เทคนิคของการความสมบูรณ์ของลูกทุเรียนนะ
อุ้ยข้างบนมีลูกเป็นพวงเลยอย่างนี้เราจะรู้ได้ไงจะเอาลูกไหนออกเอาลูกไหนอยู่อะ
อย่างนี้หมอนทองนี่เราไม่ต้องเอาออกแล้วเราจะตัดแค่กิ่งไอ้พวกใบเนี่ยพวกใบเลี้ยงเนี่ยออกหมดแล้วก็ดูแลว่าไม่ให้หนอนเข้าไปเกาะ ถ้าเป็นกลุ่มนี่เราก็จะมีไม้เข้าไปขั้นเนี่ยสมมติเป็นไม้นะไม้ขั้นนะไม่ให้หนอนเข้าไปอยู่ตรงหว่างกลาง ความสมบูรณ์ของลูกก็จะสวยไม่มีขี้หนอน
แล้วป้าทำยังไงเวลาถ้าสมมุติว่าหนอนมันระบาดอย่างเงี้ยป้าจะกำจัดหนอนยังไงครับ
หนอนระบาดนี่ป้าหนึ่งนะป้าเอาใช้ พวกชีวภาพที่ปราบหนอนเนี่ยฉีดเข้าไปข้างลูกเลยฉีดไปนั่นแล้วถ้ามันเป็นกลุ่มเป็นพวงเนี่ยป้าเอาไม้ ขั้นนะ
ไม้ขั้นมันกันหนอนได้หรือเปล่า
มันเพื่อไม่ให้หนอนไปสร้างรังในระหว่างที่ลูกติดกัน
ครับ
นั่นจะช่วยได้บ้าง
ป้าทุเรียนถ้าจะกินได้นี่นะมันควรจะเป็นช่วงเดือนไหนที่จะกินอร่อย
ทุเรียน มันทุเรียนอย่างหมอนทองนะมันก็ เราต้องนับระยะเวลา120 วัน120 วันก็3 4 12ก็คือ4 เดือน
ครับ
นี่อย่างนี้มันเขาออกมาเดือนฝ่าแล้ว
เดือนกว่าแล้ว
เดือนฝ่าแล้ว
แป๊บเดียว
ก็อีกประมาณ 2 เดือนฝ่าๆ2 เดือนครึ่งประมาณ 22 พฤษภาหรือ 15 พฤษภาก็จะพอทานได้
นี่คือ ความพิเศษของทุเรียนเมืองนนท์นะครับไม่เหมือนใครอร่อยมากหวานแน่นเฮ้อป้าเขารู้ดีนะครับอย่าลืมนะครับใครที่มีปัญหาหรืออยากทราบข้อมูลข่าวสารด้านการเกษตรกดสมัครใช้บริการได้ฟรีเลยนะครับที่ดอกจัน1677ทางด่วนข้อมูลการเกษตรเรามีคำตอบให้ครบถ้วนครับ
มาถึงคำถามประจำสัปดาห์กับดอกจัน1677 สัปดาห์นี้ถามว่าทุเรียนหมอนทองของป้าสวัยใช้ระยะเวลากี่วันถึงจะเก็บผลผลิตได้ 1. 120 วัน 2. 140 วัน คุณผู้ชมสามารถค้นหาข้อมูลได้จาก www.rakbankeod.com ทราบคำตอบแล้วส่งไปรษณียบัตรมาที่ตู้ปน1160 รามคำแหง กรุงเทพ 10241 ผู้โชคดี 10 ท่านจะได้รับหนังสือ 3 มิติ CEO สลับร่างจากโครงการทำดีทุกวัน DTAC ครับ DTAC เดินหน้าโครงการทำดีทุกวันจัดกิจกรรมสำหรับผู้ใช้บริการดอกจัน1677 ครั้งที่ 3 นำเกษตรกรกว่า 100 คน ศึกษาฟาร์มเห็ดอินทรีย์ขอนดำจังหวัดลพบุรี
ปราชญ์เดินดินจบแล้วแม่เพลงอีแซวขอลา แล้วขอลาไว้เที่ยงครึ่งเสาร์หน้า เจอกันใหม่ เจอกันใหม่
มาดูกิ๊กมาดูกิ๊ก
กิ๊กใคร
กิ๊กกิ๊กแม่
กิ๊ก กิ๊ก
มีกิ๊กแม่มีกิ๊ก
นี่กิ๊ก
สวยจริงนะน้องสาว ปิว แย่งซีน เอ๊ะไม่เดินบ่อยจังคนนี้
ขโมยซีน
โอ้ โย ตัวฉันมีปืนและอยู่หนึ่งกระบอก ยาวไม่ถึงศอกเธอน่าจะบอกให้ ออกไปกลางทุ่งเธอผมก็ยิงมา ออกไปกลางนาเธอผมก็ยิงควาย ยิงหมาก็ตายเอายิงควายไม่สู้เอายิงหมาก็ตายเลย